สวัสดีครับพบกับผม brake แตก channel อีกแล้วนะครับวันนี้ มีของมาส่งครับ1ชิ้น นี่ครับสดร้อนๆให้ลุ้นตื่นเต้นไปอย่างนั้นนะครับ ครับแกะดูเลยครับ ถ้าหลายคนติดตามช่องอยู่ก็น่าจะพอเดาถูกนะครับ ว่าผมทำช่องเกี่ยวกับอะไรอยู่ ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง แทนแทนแทม ไปเสร็จ สติ๊กเกอร์ร้าน เอาครับพอเปิดมาข้างในก็จะ กล่องพลาสติกอย่างดีนะครับสีน้ำเงิน แต่ ใบสินค้า ก็มีติ๊กเกอร์มาอีกหนึ่งแผ่นครับ เอาครับนี่ครับ มันคือ เกจวัดกำลังอัดของเครื่องยนต์ มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผม หลายคนน่าจะพอรู้นะครับถ้าติดตามช่องอยู่ผมก็จะ รีวิวถ่ายรถ แล้วก็ สอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับการทำมอเตอร์ไซค์ ครับนี่ เกจมัน ทีแรกผมเห็นรูปในตอนที่จะสั่งเกจมันจะเป็น ตรงเงาๆนะครับจะสวยแต่พอดี ก็ทำร้านเขาแล้วครับพอดีเหลือเป็นสีดำครับผมก็นึกว่าพลาสติก แต่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับเหล็กนะครับ ดีครับผมอยากให้มันเป็นเหล็กอยู่ น่าจะทนกว่าพลาสติกนะครับ นี่ครับยี่ห้อ ก็วัดเป็น PSI ได้ถึง300 PSI นะครับ ก็ กล้องไม่ซูมขอโทษทีครับ หน่วยเป็นบาร์ นี่ครับตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เกลียว4เบอร์ครับที่เราไข เข้า กับเกลียวหัวเทียนนะครับ เบอร์ต่างๆ ท่านผู้ชมก็น่าจะพอรู้นะครับเบอร์ไหนใช้เบอร์ไหน เพราะพอดีมันไม่ได้ระบุเป็นทางการไปนะครับผมก็เลย อธิบายไม่ถูกนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับถ้าเป็นช่าง ก็มีนี่ครับ ตัวนี้ก็ สำหรับ เครื่องยนต์ที่ สายไม่สามารถมือเราอาจจะเข้าไปหมุนไม่ได้ไปขันให้มันแน่นไม่ได้ครับก็จะมีตัวนี้ให้มา2ตัวนะครับ ก็ใช้ฝั่งนี้ครับที่มีลูกยางจุ่มเข้าไปแล้วก็ต่อเข้าเกจ แล้วเราก็วัดได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะลักษณะเป็นงอ 4 5 ประมาณนั้นครับนี่ครับสำหรับรถที่ นี่ครับอุปกรณ์ก็มีให้มากมายครบดีครับ ก็ สายนี่ครับ อันนี้เราจะใช้บ่อยหน่อยนะครับ นี่ครับมีโอริงให้ เดือนนี้ก็จะเป็นตัวเสียบเข้าเกียร์นะครับ ผมสาธิตดูครับ นี่ตัวเกจ ฝั่งนี้ครับที่เป็นเดือย เวลาเราจะใช้งานเราก็นี่ครับ ช้าๆนะครับ นี่ครับ ยกแล้วก็แทงเข้าไปนี่ครับ อารมณ์เหมือนเสียบ หัว copper ครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวต่อเข้าเกลียวนะครับ อันนี้ โอริงฝั่งนี้เราก็จะหมุนเข้า หัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ที่เราจะต้องการไว้กำลังอัดนะครับ หมุนตัวนี้เข้ามาเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะสาธิต ให้ดูช่วงท้ายนะครับเวลาวัดกับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ หรือว่าคลิปต่อไป EP ต่อไปอะไรอย่างนี้ครับก็รอติดตามได้ครับ แต่จริงเราต้องหมุนตัวนี้เข้าไปก่อนครับ ที่เกลียวหัวเทียน ให้แน่นแล้วก็เอาตัวสายนี้ตาม แล้วก็ตัวเกจ ปุ่มตัวนี้คือเราวัดครั้งแรกเสร็จ เกจมันก็จะขึ้นค้าง มาที่ตำแหน่งที่เรากำลังอัดที่เราวัดได้นะครับตัวนี้คือตัวปลดลมครับคลายลม แล้วเราวัดเสร็จเรากดตัวนี้ครับเข็มก็จะตกลงมา เคลียร์ลมทิ้ง แท่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ ต่อไป นี่ครับ แล้วก็ไป จิ้ม กับเกลียวหัวเทียนแล้วก็วัดได้เลยครับ มีหลายราคานะครับในท้องตลาดตั้งแต่ ที่ผมเห็น200 300 500หลายราคาครับไปยันพันกว่าบาทครับ แต่อันนี้ผมก็ มองดู ยี่ห้อนี้แล้วก็ ร้านแบรนด์เขาแลโอเคครับก็เลยสั่ง ก็ราคา ก็จะหลักพันกว่าบาทนะครับ สนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเราซื้อเครื่องมือที่มันมาตรฐานหน่อย มันได้ใช้นานๆครับ ความแข็งแรง ชิ้นงานผมว่าสวยเลยนะครับแหลมไม่กองแก๊งเลยครับ ก็แล้วแต่ครับคนงบน้อยก็ใช้งบน้อยก็ได้ครับ คือถ้าเป็นช่างเป็นอะไรใช้เกรดที่มันดีๆหน่อยมันก็ อยู่กับเราไปนานครับ ครับวันนี้พอดีวันหยุดก็ไม่ได้สอนเทคนิคอะไรครับพอดีได้ของมาก็เอามารีวิว สำหรับคนที่เคย ใช้เคยอะไรแล้วก็อาจจะเข้าใจหมดแล้วครับอันนี้ก็ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้หรือว่ายังไม่มีกำลังเล็งๆหาอยู่นะครับ ก็ดูประดับความรู้ไปได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเคครับผม วันนี้ผมก็ มารีวิวเครื่องมือให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ มีคลิปอะไรลงมาใหม่ เทคนิคหรือ รีวิวรถอะไรเงี้ยครับ เข้ามาชมเป็นความรู้ได้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ